โย่สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
สบายดีหลวงพระบาง ไอ้เจมส์สุดหล่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองหลวงพระบางนะครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมา หลายวันแล้ว ก็มาแวะที่น่านก่อนนะครับ แวะที่น่าน นอนที่น่าน1คืน แล้วก็วันนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เพิ่งมาข้ามมาถึงสักพักหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ10 นาทีเสร็จ
10 นาทีก็ถึงเมืองน่านแล้วเอ้ยไม่ใช่ถึงหลวงพระบาง
โอเค โอ้
<laughs>
ย
ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ตอนนี้จะล่องเรือหารักหน่อย
ตอนนี้จะล่อง
อยากให้รูปตรงนี้ไหม
เรือ
พี่บองกำลังมาแล้วกระดาษหน่อย
เดี๋ยวเรา เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ บนเรือกันดีกว่า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นเวลาประมาณ 5:30 นะฮะ ก็ รถก็เยอะพอสมควร วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก นี่คืออะไร โรงแรมเหรอ นี่เป็น ราชวังพิพิธภัณฑ์ ก็ไปใส่เนาะ
ไปใช่ไปหาผู้สาวบ่ ไอ้ฟ้าไปหาผู้สาวบ่
ที่นี่ได้ที่สันติภาพมาตัดข้างบน
เอาเหรอ
อีกมา
เอาใหม่เอาใหม่ พี่ป้องเดินมาพอดี
ตอนนี้เรามาถึงโป๊ะเรือกันแล้วนะครับ บรรยากาศริมโขง
อืมใช่
วันนี้จะพาไปไหนฮะ
พาไปลงเรือค่ะ
ลงเรือแล้วนะครับเรือมาเทียบฝั่ง
ไปครับ
ค่ะ
สิไปใส่
ไปลงเรือครับ
เอออ๋อไอ้เจมส์สุดหล่อ
อืม
หล่อสำหรับสาวลาวเนี่ยเราอะ
เดี๋ยวลงให้เต็มเลย
เฮ้ย
ดูช่อง YouTube เลยนะ
เฮ้ยจัดไป เสียให้เสีย
10 ล้านคนติดตาม
โอ้อย่าให้เสียนะ
ไปครับ ดูทางเดินครับ <laughs> โคตรชันอ่ะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับใครอยากทานอาหารบนเรือหรือว่าร้องคาราโอเกะปาร์ตี้ happy ก็ได้นะ จัดไปบนเรือนี้เลย โจ๊ะ ขอบใจเด้อ สบายดี
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับขับมอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขับ
อากาศเรือสวยงามมาก
เรือก็แล้วกันนะครับ ลองอีกสักประสบการณ์หนึ่งนะจะลองขับเรือให้ดู ถึงไม่ถึงก็ช่าง เดี๋ยวไปเที่ยวกันด้วยกันครับ วันนี้เราล่องเรือนะครับ